สวัสดีครับในการต่อสู้คดีไม่ว่าทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งทนายความได้ นะครับ โดยเฉพาะคดีใหญ่ๆคดีที่มีอัตราโทษสูงๆเนี่ย มันเป็นบทบังคับของกฎหมายเลยต้องให้มีทนายความ ต่อสู้คดีให้กับจำเลยด้วยนะครับตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญา ก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าทุกๆคดีที่เกิดขึ้นที่เราเห็นใน สื่อในข่าวหรือในออนไลน์โซเชียลต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งส่วนที่เป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายผู้เสียหายเองหรือฝ่ายคนที่เป็นฝ่ายจำเลยหรือผู้ต้องหาเองเนี่ย เขามีความจำเป็นที่จะต้อง มีทนายความ เพื่อว่าแก้ต่าง หรือต่อสู้คดีให้นะครับ เพราะว่า ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ เป็น ผู้กระทำความผิดแล้วก็เขาเป็นผู้ได้รับโทษ ก็ยังถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ บางท่านบางคน อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปเป็นทนายให้ ฝ่ายจำเลยทำไมไปเป็นทนายให้ ผู้ต้องหา บางครั้งไม่เข้าใจกัน ทนายความก็เป็น หน่วยงานหนึ่งเนาะ เป็นคนคนหนึ่งที่ ไปปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะ ทนายความ ซึ่งอาจจะแล้วแต่คดีแล้วแต่สถานการณ์ บางคดีก็ไปเป็นฝ่ายโจทก์บ้างบางคดีก็ไปเป็นฝ่ายจำเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ของแต่ละคดีนะครับ ซึ่งทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งทนายความขึ้นต่อสู้ได้ แล้วก็ในเรื่องของการเรียกร้องการใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีข้อกฎหมาย หรือ มีเหตุการณ์มีข้อเท็จจริงใดที่ เราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นการ โต้แย้งสิทธิ์ไปกระทบสิทธิ์ กับลูกความอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่ ลูกความเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ โต้แย้งมีสิทธิ์ที่จะ ร้องเรียนมีสิทธิ์ที่จะ รักษาสิทธิ์ รักษาความเป็นธรรมหรือเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับฝ่ายตัวเองได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติ เราจะเห็นว่าในหลายครั้งหลายๆคดีเนี่ย ฝ่ายโจทก์ก็มีการร้องฝ่ายจำเลยก็มีการร้อง บางกรณีก็มีการร้องกลับบางกรณีก็มีการ ฟ้องคดีกลับก็มี ซึ่งแต่ละคนแต่ละเคสแต่ละเหตุการณ์บางครั้งมันก็มีทั้ง ถูกกระทำด้วย อาจได้รับ ผล ได้รับกระทบสิทธิ์ได้รับความเสียหายทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง ด้านทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็แล้วแต่ อันนั้นก็ไปว่ากันแล้วแต่ละคดี ซึ่งไม่เหมือนกัน นะ สรุปง่ายๆก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจแหละทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งทนายความ เพื่อว่าต่างแก้ต่างแทนฝ่ายตนได้นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ทุกคนต้องเคารพอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันหมดนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านสำหรับวันนี้เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ